ดอนวิชานินจาสะกดใจเหมียวเหมียวขอรับโอ้คนจงกลายเป็นสิงโตจงเป็นสิงโตใช่แล้วเพราะคุณเป็นสิงโตนะหนึ่งสองสามโอมันลก็กลุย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 โอ้เฮ้ยมาแรงมาแรวฮ่องฮ่องไอ้ยมาเป็นมาโอ้โหเป็นสิงโตจริงๆด้วยอ่ะแน่นๆนี่เป็นวิชานินจาสะกดใจนะขอรับใช่แล้วล่ะ นี่นี่นี่ฮัโตริโกงทำแบบนั้นได้มาถแค่นิดหน่อยก็พอทำได้ขอรับเออถ้าอย่างงั้นทำให้ดูหน่อยนะนะนะนันินยๆเข้าใจแล้วขอรับเริ่มจากสกุจิชินโซซะก่อนนะขอรับฟังนะชินโซจ้องเปลวไฟนี้เอาไว้ดีรู้ไหมเจ้าคือแพนด้ามีใบไั่กองโตอยู่ตรงนั้นไงเจ้าคือแพนด้าฮ ชิชิมารุกล um ับโดนสะกดจิตแทนชินโซไม่ใช่เหรอเป็นเพราะชินโซสมาธิไม่ดีคนที่จิตอ่อนก็ถูกสะกดได้ง่ายกว่านะขอรับโอ้ยสุดยอดไปเลยอ่ะฉันจะทำได้ไหมนอะมท่านเคนอิจิถ้าได้ศึกษาวิชานินจาสะกดใจแล้วอาจทำได้นะขอรับแม่ฮะดูนี่สิ อะไรเลยจ้าเคนจังแม่คือผู้หญิงที่สวยที่สุดในญี่ปุ่นแม่คือผู้หญิงที่ใจดีที่สุดในญี่ปุ่นโอ๊ยตายลูกคนนี้พูดอะไรเนี่ยฮะแม่รักเคนอีจีที่สุดเพราะฉะนั้นจึงอยากเพิ่มค่าขนมให้จึงอยากเพิ่มค่าขนมให้อะโธเอ๋ยนี่ก็จะพูดอะไรอ่ะรียบร้ปิ้นข้าวซะให้เสร็จเลยนะแต่โอ้ทอไม่ได้ผลนะอืมมแล้วครับอ๋อ พ่อเป็นพ่อที่เก่งที่สุดในโลกก็งให้อยู่แล้วแต่โอ้โหอีกแล้วเคนจางทำอะไรตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะฮะลูกวิทานินจังสะกดใจครับก็เหมือนการสะกดจิตได้นแหละครับอ๋อน่จ๊ะใครจะไปถูกเคนจังสะกดจิตได้ล่ะฮะก็เจ้าตัวน่ะเป็นคนจิตอ่อนซะเองนี่นาจะอาวุธงเลออคือว่าเพราะว่านั่นนะ วิชาหนิงชาสะกดใจนั้นก่อนอื่นต้องให้อีฝ่ายมีสมาธิที่เราฟังให้ดีส่วนคำว่าดังนั้นเฮนนิจิเป็นอะไรไปจักคุณครูเป็นสุนัขจิ้งจอกเป็นสุนัขจิ้งจอกไอไอไอเออเออไอไอ้วันนี้ปอแค่นี้ก่อนเฮโยสำเร็จสำเร็จสำเร็จแล้วสำเร็จแล ป็นอะไรไปอ่ะคินจีจิจคองครูในโดนวิชานินจาสะกดก,กายกลายเป็นจิ้งจ้าไปแล้วฮจริงเหรอเฮเดี๋ยวฉันไปดูแองอ่ะไอเลิฟยูเ <love> <c oughs> สงสัยจะเป็นหวัดจะแล้ว <c oughs> เล่าก็จริงสิกินอุด้งจริงจกนรินจ <c oughs> ะ <c oughs> หน่อยดีวะนี่ไอเลิฟยู่ด้วยเหรอโถเอ้ก็แค่เป็นหวัดเท่านั้นแหลนะดีละนี่นี่นี่จริงด้วยละครูเห่าออกมาแล้วก็อยากกินอุด้งด้วยนะพวกเราจริงๆอ่ะ านเห็นไม่เล่าเฮนนีจีคุงงาสุดยอดไปเลยว่าแต่สกดชั้นบ้างได้ล่มอ๋อได้สิทางนั้นมองนิ่งๆที่ฉันนะนิ่งๆใช่ไมทางนั้นเล้มานะนายจงเป็นแมวจงเป็นแมวจงเป็นแมวเดี่ยวนี้จงเป็นแมวเดี๋ยวเดี่ยวเดี่ยว่วเดีเดี่ยวเวเดี่ดียวเด้่วเ่วเดี่ยวัน่วเดี่ยเดี่วเวเดี่ยวเดีนยวเดวยวเดี่ยาดยวเเดี่ยย่ะ โอแค่มูมาคิคูนี่ไม่เป็นไรหรอกน้าเดี๋ยวก็หายเอร์ฉันมีเรียนเป็นนาะเดี๋ยวฉันจับก่อนเลยนะนี่ต้องห่วงนะเชิญเลยจ้าเนียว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 โอ้ยเหนื่อยจังเลยเนียวพอใจมากที่นี่ก็ตามฉันมาเนียวเหนืจเ้าเคมูมาคิแบดดี้ต้องหาวิธีใา้วิชานินจาสะกดใจกันแล้วอืมเฮ้ยประตูอะ เฮ้นีไมได้啊喵喵เย้เฮ้เจ้าฮาตตรีนี่นี่เฮ้เจ้าจริงใช่ไหมฮะเโมมากิทำแบบนี้กับท่านเคนอิกิฉันยอมไม่ได้เนียเคนอิกิคิดว่าเฉมมะกิเป็นเจ้านาทจมตัเองไปแล้วคอยไว้อันตรายแน่แน่เลยเจ้าเฮ้อิจันนีฮะฮาตตรีทางงี้จยไดเลยนี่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 นนี่นนี่นี่่นี่นี่นี จงกลับไปหาเจ้านายตัวเองเดี๋ยวนี้เอ้ยเฮ้ยไปได้ลไปทางนีจิโอเฮ้ยี๋ยวตรงนี้มันเอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหโอไอ้เดี๋ยวนี้อเตียนี้ดิโอ้ยจังหันโตเร มันสะกดจิตคังเะจิโยอย่างนั้นเหรอเนี่ย่โอ๊ยขอโทษเอาไรเนี่ยหยุดได้แล้วเคนิจินายจะโคนนะกกลเป็นคนโอมมันก็เกยเพียงไงอ๋อยอ๋อยกระเคย่องย่องอ้าวทำอะไรเหรอเคนิมุบากิให้เขายังชั่วนะคลายแล้วเหมียวจริงสิเคนิมุบากิโดนวิชานินจาสะกดใจไปนี่นะคาถายังไม่คลายเลยสิเนี่ยเข้าละถ้างั้นจะคลายให้นะเดี๋ยวนะเคนิมุบากินายเป็นคนหนึ่งสองสาม เพียงเออเอ้ไม่แต่ละนี่ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ยก็เพราะโดนวิชานินจาสะกดใจของฉันนี่แบบนี้นี่แองเหรอนี่เราเป็นเซียนไปแล้วฮะวิชานินจาสะกดใจต่อไปสะกดใครดีนะฮ่าไปสะกดใจยูไม่กจังดีกว่าจะได้ให้ทําการบ้านให้เราไม่รู้ตัวว่าโดนเคมูมะกิสะกดใจก็ให้แย่เลยนะเนี่ยขอรับนั่นนั่นสินะนี่เ่